เปิดป่าใหม่ เปิดใจ เดินด้วยเท้า ก้าวด้วยบุญ วัดเสลานาก๊อก ตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยพระครูปลัดณัฐวุฒิ กุศลจิตโต เจ้าอาวาส ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ และขอเจริญพร เชิญชวน พุทธศาสนิกชน ผู้มีใจใฝ่บุญ เข้าร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม เปิดป่าใหม่ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 10 ธันวาคม ลงทะเบียน 11 ธันวาคม ขอปริวาส 14 ธันวาคม ขึ้นมานัด 20 ธันวาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานขอเชิญร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9:30 น.ของทุกวัน และขอเชิญชวนท่านผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูปลัดณัฐวุฒิ กุศลจิตโต เจ้าอาวาสวัดเสลานาก๊อก 080 007 1929 และ 087 125 8245 พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 861 039 3399 ชื่อบัญชีวัดเสลานาก๊อก ร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกับวัดเสลานาก๊อกในครั้งนี้ ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่